สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ทักทายกันยามดึกๆ ครับผม ทักทายกันยามดึกๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง นะครับผม งานเก่าๆ งานเดิมๆ ครับ วันละ 10 เมตร 20 เมตรนะครับผม เอาเยอะไม่ได้แล้วปูนไม่แห้งครับผม สัญจรบ่ได้อีกนะครับ ผู้เพิ่นเชื่อมก็เชื่อมไปครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดถนนก็เฮ็ดไปนะครับ ฝั่งนั้นก็ปิดนะครับผม ปิดถนน ฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยก็ปิดคือกันครับผม หน้างานนะครับ ข้างหลังก็มีนะครับ อีกชุดหนึ่งเฮ็ดอยู่ข้างหลังปากซอยแล้วพุ่นนะครับ ตรงแยกลำสาลีนะครับผม อีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งมาลงบางกะปิครับ ตรงไฟแดงกันก็ปิดคือกันครับ แต่ว่ามันเฮ็ดดักแบง เฮ็ดท่อระบายนะครับผม การพัฒนาบ้านเมืองครับผม ตักแล้วนี่ก็จะได้เทปูนแล้วครับนี่ เหลืออีกเที่ยวหนึ่งครับ เหลืออีกหนึ่งเที่ยวนะครับผม 10 ล้อมาก็จะได้เทปูนกันต่อนะครับ ไปแล้วสามครับ นี่เที่ยวที่สามไปแล้วนี่นะครับผม แล้ว 10 ล้อมาอีกเที่ยวหนึ่งครับ โอเคครับผม มักกดไลค์ แชร์ กดแชร์นะครับผม ถูกใจครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ